สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ สวัสดีพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้ก็เข้าสู่เดือน กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ดังนั้นวันนี้ แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดวงชะตา สำหรับท่านที่เกิดอยู่ใน ราศีมีนนะคะ ท่านที่เกิดอยู่ใน ราศีมีนในที่นี้หมายถึง ท่านที่เกิดระหว่าง วันที่ สิบหก มีนาคม ไปจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนนะคะ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอตรวจเช็คดวงชะตาโดย อิงจากไพ่อยู่สองชุดนี้นะคะ คือไพ่ เลนมองและก็ไพ่ทาโรตนะคะ เพราะว่าไพ่ทั้งสองชุดนี้ จะมีความขลังความฉมังความแม่นยำยิ่งนัก แม่หมอจะไม่ได้อิงดวงดาว จะไม่ได้อิงเวลาตกฟาก จะไม่ได้อิงลัคนาอันใดนะคะ ขอให้ท่านเข้าใจตามนี้ด้วยนะคะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจตามนี้ดีแล้ว เรามาตรวจเช็คดวงชะตากัน ท่านที่เกิดในราศีมีนในช่วงเดือนกันยายนเดือนนี้นะคะ โดยสภาพทั่วๆไปตามพื้นฐานดวงแล้ว ตัวท่านมักจะมีเรื่องราวที่ทำให้ท่านนี้คิดมาก จะมีเรื่องหลายเรื่องหลายสิ่งหลายอย่างทำให้ท่านนี้เก็บเอามาคิด พอคิดแล้วก็เกิดเป็นความทุกข์ เกิดเป็นความทุกข์ทรมาน คือจริงๆแล้วปัญหาในความทุกข์นั้น ที่เห็นเป็นรูปธรรมนั้นมันไม่มีหรอกแต่ท่านก็อาจจะเป็นคนที่ว่าคิดมาก พอคิดมากก็คิดนั่นคิดนี่ พอคิดออกมาแล้วก็ทุกข์ คือมันไม่ได้ทุกข์หนักทุกข์หนามากหรอก แต่มันทุกข์ใจพอ รุมรุมนะคะ ทุกข์เล็กๆน้อยๆแต่ทุกข์บ่อยๆครั้งอะไรประมาณนี้นะคะ พอคิดได้ก็ทุกข์ พอ พอลืมไปก็ไม่ทุกข์จะเป็นอย่างนี้นะคะ ทีนี้เรามาเจาะดูทีละเรื่องนะคะ เรามาดูเรื่องหน้าที่การงานก่อนนะคะ สำหรับหน้าที่การงานช่วงเดือนกันยายนนี้ ด้านธุรกิจการงานของท่าน มันจะมีการเกิดการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม นั่นก็คือ จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายถ่ายเทนะคะ ก็คือ จะมีการไม่ได้ประจำอยู่ณที่เดิม บางท่าน ก็อาจจะย้ายไปอยู่ใน ตำแหน่งนี้ถึงแม้ว่า จะเป็นตำแหน่งเดิมแต่อาจจะย้ายตึกอย่างนี้ก็ได้หรือย้ายตำแหน่งจากตำแหน่งนี้ก็ไปสู่ตำแหน่งนั้น แต่ตำแหน่งที่ย้ายไปมันก็จะสูงขึ้นกว่าตำแหน่งเดิมที่เป็นอยู่นะคะ หรือบางท่าน ที่ทำธุรกิจส่วนตัว ก็อาจจะมีการว่า ย้ายสาขาหรือขยับขยายสาขาจากจุดนี้ไปอยู่จุดนั้นนะคะจะเป็นอย่างนี้ หรือบางคน ก็อาจจะมีแนวคิด เคยทำงานอยู่ที่ประเทศไทย แล้วก็มีแนวคิดอยากจะ ไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะอยากจะเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะ และในการท่านที่คิดท่านอยากจะเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศ มันก็ไปสู่สิ่งที่ดีหากท่านคิดอยากจะไปจริงๆท่านก็ประสบความสำเร็จในการที่จะได้เดินทางไปทำงานต่างประเทศนะคะ หรือบางท่าน ที่ จากที่ทำงานคลุกคลีแต่อยู่กับคนไทย แต่ท่านอาจจะเปลี่ยนแนวคิดใหม่ อาจจะเปลี่ยนงานไปทำงานคลุกคลีอยู่กับคนต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษาอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็คือมันมีการเปลี่ยนแปลงถ่ายเท เปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น บางท่านก็โยกย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ ย้ายหอพักย้ายบ้านซื้อบ้านใหม่ย้ายไปอยู่บ้านใหม่ อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคน ไม่ได้ย้ายบ้านอยู่บ้านอย่างเดียวก็อาจจะมีเกณฑ์ว่าจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลง บ้านใหม่ให้มันดูดีขึ้นกว่าเดิม จัดฮวงจุ้ยให้มันดีขึ้นกว่าเดิม ย้ายอันนั้นย้ายอันนี้ย้ายหิ้งพระจากจุดนี้ไปอยู่จุดนั้น ทาสีตรงนั้นทาสีตรงนี้เอาซื้อของเข้าบ้านอะไรประมาณนี้แหละ ก็คือมันจะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมันจะไม่ได้อยู่เป็นนิ่งๆเหมือนเดิม และในการเปลี่ยนแปลงนี้มันก็ไปสู่แห่งความเจริญรุ่งเรืองไปสู่แห่งความเป็นโชคเป็นลาภนะคะเปลี่ยนไปสู่ในสิ่งที่ดีขึ้นนะคะ นักศึกษาเล่าเรียนก็เช่นกันนะคะ สมมติว่า บางท่านเข้าเรียนเข้าเรียนใหม่ๆ อ่าเข้าเรียนอยู่ในม.ปีหนึ่ง อาจจะมีการเปลี่ยนใหม่อาจจะเปลี่ยนสาขาที่เรียนจากสาขานี้อาจจะเปลี่ยนไปเรียนเป็นเป็นอีกสาขาหนึ่งอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือบางทีก็อาจจะเปลี่ยนสถาบันเลยก็ได้ประมาณนี้นะคะ และนักศึกษาที่เรียนจบ หากแม้นว่าท่านนี้ ต้องการที่จะ ไปสมัครงานเรียนจบแล้วต้องการที่จะไปสมัครงาน ถ้าหากแม้นว่าท่านไปสมัครงาน ในสถานที่ ไกลไกลจากภูมิลำเนาของท่าน ท่านจะโชคดีจะได้งาน ถ้าท่านไปสมัครในถิ่นกำเนิดท่าน อาจจะไม่ค่อยได้งานหรือได้งานไม่ดี หรือบางท่านถ้า ต้องการอยากจะไปทำงานที่ต่างประเทศ อันนี้ก็จะเกิดผลดีแก่ท่านนะคะ จะเป็นอย่างนี้ นี้สำหรับการงานถือว่าโอเคมาก ต่อไปเรามาพูดถึงเรื่องการเงิน การเงินในช่วงเดือนกันยายนนี้ ถึงแม้ว่าตัวท่านนี้ ฐานะการเงิน มันดีมันมั่นคง แต่ถ้าว่า ในเดือนกันยายนนี้ มันจะมีสถานการณ์จากสิ่งแวดล้อม ทำให้ตัวท่านนี้ มีเกณฑ์ว่าจะได้จับจ่ายใช้สอยเงิน นะคะ คือบางครั้งบางครา การจับจ่ายใช้สอยเงินนั้น มันอาจจะไม่ใช่ เรื่องของตัวเราเอง มันอาจจะเป็นเรื่องของคนอื่น แต่เราก็ต้อง ได้จ่ายเงินเพื่อช่วยเหลือเขาเพื่อรับผิดชอบร่วมกันกับเขา อะไรประมาณนี้ ดังนั้นที่แม่หมอบอกต้นๆว่า ท่านจะคิดมากทุกข์ใจอยู่ รุมๆ ก็เหตุมาจาก ท่านมีอะไรการจับจ่ายใช้สอยเงินนี่แหละ ทั้งๆที่จ่ายไป บางครั้งมันไม่ใช่จ่ายในเรื่องของเราเอง มันไปจ่ายให้กับคนอื่น มันก็เลยเป็นทุกข์ แต่จะอย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าท่านจะมีปัญหาการเงินจากสถานการณ์สิ่งแวดล้อม แต่ฐานะการเงินของท่านมันยังดียังมั่นคงยังไม่สั่นคลอนนะคะ สำหรับการเงินต่อไปมาดูเรื่องแห่งความรัก สำหรับเรื่องความรักแล้วท่านที่เกิดในราศีมีน ความรักมันก็มีทั้งดีและไม่ดี แม่หมอจะแยกความรักออกเป็นสองแบบ หนึ่ง ความรักสำหรับคนโสด สอง ความรักสำหรับคนที่มีคู่หรือเป็นครอบครัวนะคะ เรามาพูดถึงความรักคนโสดก่อน สำหรับคนโสดแล้ว ก่อนหน้านี้ก็ยังโสดอยู่หรือยังอยู่บนคานทองอยู่ ดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนกันยายนนี้ ด้านความรักยังไม่ดียังไม่แจ่มใสกามเทพยังนอนหลับอยู่ เพราะฉะนั้น ช่วงเดือนนี้ ท่านใดที่อยู่บนคานทอง ก็ให้อยู่บนคานทองไปก่อนไม่ต้องลงมา ถึงแม้ว่าท่านลงมาท่านก็ยังไม่มีใครมาขายขนมจีบให้กับท่าน ไม่มีใครนำเอาความรักมาสู่ตัวท่าน หรือก่อนหน้านี้ หากแม้นใครมี คู่รักอยู่ พอมาสู่ช่วงเดือนกันยายนด้านความรักมันเกิดการเปลี่ยนแปลงหักเห จากที่เคยรักใคร่กันดี พอมาสู่ช่วงเดือนกันยายน มันกลับเปลี่ยนแปลง จากรักใคร่กันดีๆมันเกิดการเปลี่ยนแปลงหักเห มีเหตุที่จะต้องได้พลัดพรากจากกัน บางคู่ก็อาจจะมีเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้ง ทะเลาะเบาะแว้งตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆจนไปถึงเรื่องใหญ่โตชนิดว่าได้หันหลังให้กันนะคะได้หันหลังให้กันได้จากกันไป ได้พลัดพรากจากกันไปได้ขาดจากกันนะคะ ได้หย่าร้างกันอะไรอย่างนี้นะคะ คือเอาเป็นว่าด้านความรัก ไม่ค่อยแจ่มใสสำหรับคนโสด นะไม่มีความรักเข้ามาหรือใครที่มีคู่มันก็จะต้องได้เลิกกัน นะคะจะเป็นอย่างพอเลิกกันแล้วมันก็ยังไม่มีความรักเข้ามาถึงแม้ว่าจะมีคนมารักมาชอบมันก็เอาเป็นจีรังยั่งยืนไม่ได้นะคะมันเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูความรักสำหรับคนที่มีคู่ หรือว่าเป็นสถาบันครอบครัวนะคะ ความรักมันจะดีเฉพาะสถาบันครอบครัวนะคะ ด้านความรักความผูกสัมพันธ์คนที่มีคู่ สถาบันครอบครัวมันยังอบอุ่นกลมเกลียวเหนียวแน่นดี ไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคอันใดนะคะ ทั้งสามีและภรรยา ต่างก็ มุ่งมั่น สร้างเนื้อสร้างตัวร่วมกันสร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อที่จะขยับขยายให้ฐานะได้มั่งมีสีสุขมั่งคั่งร่ำรวย ทีนี้ว่า ต่างก็มุ่งหน้าแต่สร้างเงินสร้างทอง บางทีเรื่องความสวีทหวานมันก็ยังมันก็ลดน้อยลงอยู่เหมือนกัน ถึงแม้ว่า ความสวีทหวานมันจะลดน้อยลงนะคะ แต่ว่าสถาบันครอบครัวมันก็ยังมั่นคงดีอยู่นะคะ ก็ถือว่าไม่ไม่มีอุปสรรคปัญหาใดๆมันก็จะมีปัญหาเฉพาะคนโสด คนโสดก็ยังต้อง อยู่เย็นเป็นโสดนะมันจะเป็นอย่างนี้ ทีนี้เรามาดูเรื่องเคราะห์ สำหรับท่านที่เกิดในราศีมีนนี้ ท่านโชคดี ท่านไม่มีเคราะห์พยันอันตรายใดๆเข้ามาก้ำกายเลยนะคะ ถือว่าดวงดีนะ ทีนี้เรามาดูปัญหา ท่านที่เกิดอยู่ในราศีมีนนะคะ ท่านจะมีปัญหาอยู่แค่ เรื่องเดียวนั่นก็คือ ปัญหาเกี่ยวกับ ความรักสำหรับคนโสด เพราะว่า คนที่โสดก็ยังต้องโสดต่อไปยังไม่มีความรักใดๆเข้ามา แล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับ คนที่มีคู่แล้วก็ได้เลิกกันแล้วกลายมาเป็นคนโสด นะคะนอกนั้นก็ถือว่าไม่มีปัญหาอันใด แต่สิ่งหนึ่งที่โดดเด่นสำหรับท่านที่เกิดในราศีมีนนั่นก็คือ ช่วงเดือนกันยายนนี้ ท่านจะมีเกณฑ์ว่า จะได้เดินทางอยู่ได้บ่อยๆ เหมือนชีพจรลงเท้า และในการเดินทางนี้ มันจะเป็นการเดินทางนำพาไปสู่แห่งความเป็นโชคเป็นลาภ นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากท่านใดเดินทางไปต่างประเทศ จะเป็นไป เรียนไปทำงาน หรือท่านที่ไปทำงาน คุกคีกับคนต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษา ท่านจะดวงดีท่านจะโชคดีมากเลย นะคะ อย่างที่แม่หมอบอกนั่นแหละการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเดินทางมันจะนำพาไปสู่แห่งความเป็นโชคเป็นลาภและสำเร็จสมหวังนะคะ โอเค แม่หมอก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ ในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอดูเป็นภาพรวม แม่หมอจะไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ มันก็มีความแม่นยำถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ หากแม้นว่าใครต้องการที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตา เพื่อเป็นดวงของเราส่วนตัวแล้ว ก็ให้มาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้านนี้นะคะ เมื่อท่านมาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้าน ท่านก็สามารถที่จะ เลือกไพ่ได้ด้วยมือของท่านเอง แล้วแม่หมอก็จะเอาวันเดือนปีเกิดของท่านนี้มารวมกันกับไพ่ ท่านก็จะได้มีญาณสัมผัสพิเศษ มีญาณอย่างรู้สื่อสารกับครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เลือกไพ่ใบที่เป็นจริงเป็นดวงของท่านโดยแท้จริง จะเกิดความแม่นยำจะหมั่งยิ่งนักนะคะ หรือท่านไม่สะดวกมาดูกับแม่หมอที่บ้าน เพราะว่าบ้านอยู่ห่างไกลกัน เราก็มาดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ โดยให้ท่านนี้ แอดไลน์มานะคะ แอดไลน์มา มาเป็นเพื่อนกัน แล้วเราก็มาดูกันนะคะ ท่านสามารถที่จะเลือกไพ่ได้ด้วยมือของท่านเช่นกันนะคะ ความแม่นยำก็เกิดขึ้นจริงนะคะ หรือท่านไม่สะดวก มาดูกับแม่หมอที่บ้าน ไม่สะดวกมาดูทางออนไลน์ เพราะว่ามันได้เสียค่าครู แม่หมอคิดค่าครูเพียงสองร้อยบาทนะคะ อยากจะดูฟรีก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอเพียงให้ท่านนี้ เมื่อเข้ามารับชมรับฟังแล้ว ช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะ เมื่อท่านกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอดีแล้ว ขอให้ท่านนี้ ตั้งคำถามมาหนึ่งคำถามนะคะ ถามมาหนึ่งคำถามแล้วก็บอกว่าท่านเกิดวันที่อะไรเดือนอะไรปีพศอะไร แล้วแม่หมอก็จะตอบให้ฟรี โดยแม่หมอจะตอบบน YouTube นี้ หรือท่านไม่สะดวกให้ตอบลงบน YouTube ก็แอดไลน์มาแม่หมอก็จะตอบลงในไลน์ให้หนึ่งคำถามนะคะ แต่ถ้าท่านถามแม่หมอมากกว่าหนึ่งคำถาม ต้องเสียค่าครูนะคะ โอเค แม่หมอก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ เราคอยพบกันอีกครั้งในเดือนหน้านะคะ คือเดือนตุลาคมนะคะ เดือนตุลาคมเราคอยพบกันอีกครั้งนะคะ โอเค แม่หมอก็จะขอจากไปณบัดนี้ ก่อนจากไปแม่หมอขออวยพรให้ท่านนี้จงโชคดี มีความสุขทั้งใจและกายตลอดไปตลอดกาลด้วยนะคะ สาธุเพียง Thank you so much.